ฮัลโหลสวัสดีค่ะ แม่ยโอพาสวยรวยแซ่บมาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำผัดไทยกุ้งสด วันนี้เรามี แขกรับเชิญเยอะแยะ นี่แม่น้องปูน อันนี้น้องปูน น้องปูน น้องปูน bye bye ลูก bye bye ก่อน bye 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 ครับ น้องปาง
อยู่กับพี่สาวเป็นแขกรับเชิญ
น้องปาง bye bye ลูก น้องปาง bye bye แล้วก็คุณแม่น้องอาร์มอันนี้คุณแม่น้องอาร์มก่อนคุณแม่น้องพลอยนี่เขาเป็นขาประจำของทางร้านเรานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ผัดไทยง่ายๆค่ะ มาค่ะ ต่อไปเราจะมาทำ ผัดไทยแล้วนะคะ วันนี้ผัดไทยเราจะใส่กุ้งสดแล้วก็ใส่หมูหมักด้วยพ่อใหญ่เตรียมไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะใส่น้ำมันพืชน้ำมันมะพร้าวค่ะลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ขอแม่ใหญ่ใส่หอมแขกด้วยนะ หอมแขกลงไป เจียวให้หอมนะคะ
พี่ปานอนไม่รับเบาหวานไม่เป็นไรรู้อยู่ว่าเบาหวาน
แล้วก็ใส่กุ้งค่ะ กี่ตัวคะ3ตัว โอเคไหม แล้วก็ใส่หมูลงไปหน่อยนึงเนาะ ใส่หมูลงไปด้วยนิดนึง
55แล้ว
ค่ะ แล้วเราก็ผัดให้ หมูกับกุ้งสุกนะคะ
จะมีหลายโรคกว่าที่โรคอื่นนั้นจะเกิดก่อนแต่พี่สาวเขาก่อนนะ
เราผัด เรารอให้หมูกับ กุ้งสุกเราก็จะใส่เส้นจันทร์ค่ะ เส้นจันทร์นะคะลงไปค่ะ
โรคอะไรบ้างโรคอื่นได้หมด
นี่ นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ ผัด ให้เส้นสุกนะคะ ถ้าเส้นไม่สุกนะคะ เราจะต้องเติมน้ำลงไปผัดนะคะ ให้เส้นสุกค่ะ
มีลำพูนจังหวัดลำพูนมีโรงพยาบาลเดียวก็โดดเดียวอันเดียวนะถ้าจากกรุงเทพอุดรก็อุดร
เติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ
วันละหมื่น
พอเส้นเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มปรุงค่ะ อันนี้น้ำผัดของเรานะคะ ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มไก่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
เขาก็ดูเรื่องยาเหลือตรงเนาะ
น้ำตาลค่ะ ลงไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ฝาเขียวค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ
อันนี้คือแจก
แล้วเราก็ผัดค่ะ
ส่วนตัวนะ
ผัดให้ทุกอย่างสุกนะคะ
วีรพลน่ะมันเป็นห้องไอซียู อันนี้คือค่ายาค่า
พอ
รวมในนี้คือเรา
ทุกอย่างเริ่ม โอเคแล้วนะคะ
ถ้าเป็นห้องก็จะ
อันนี้มันก็จะเริ่ม เราก็จะใส่ไข่ค่ะ ใส่ไข่ลงไปนะคะ ใส่ไข่ลงไปผัดด้านข้างค่ะ ให้ไข่สุก อุ๊ย กระเด็น โอ้ยชุดงามไม่ใหญ่
คือเข้าใจไหมว่าถ้ามันจะมาสร้าง
นี่ค่ะ
เทพอาจจะ
เราจะต้อง รอไข่สุกนะคะ พอไข่สุกเราก็เอาเส้นค่ะกบลงมาเลยค่ะ กบมาเลยค่ะ กบมาเลยค่ะ
เขาต้องมาสำรวจ
กบลงมานะคะ
มันจะมีของพวกกรุงเทพพวกประกันอะไร
ใส่ถั่วค่ะ ใส่หัวไชโป๊ค่ะลงไปค่ะ ผักบุ้งค่ะ เอ้ย ถั่วงอกค่ะ ลงไปผัดค่ะ ลงไปผัด เอาเส้นกบค่ะ เส้นกบ เส้นกบ แล้วก็ ตามด้วย ต้นหอมค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราก็ดับไฟเลยค่ะ
เป็นไรเดอร์
อุ๊ยตายแล้ว แม่ใหญ่ยังไม่ได้ชิมเลยอ่ะ แม่ใหญ่ขอชิมเลยนะ
จะให้ช่างทำเอาเหล็กหนักๆหน่อยแต่จะเก็บยังไงเนี่ย ต้องคอยมันไปถึง
เหมือนผัดทุกวันอร่อยเวอร์
โต้
จะบอกว่า นานๆผัดทีนะคะ
เงินทอนสำหรับ200นะคะ อ๋อเราต้องมีเงินทอนให้เขา
ก็นี่ไงล่ะผัดไทยของแม่เยโอ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะว่าจะอร่อยแค่ไหนแต่เราต้องปรุงเพิ่มอีกนะคะใส่พริกบีบมะนาวลงไปด้วยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ผัดไทยเส้นจันทร์ เราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวชิมก่อนเป็นยังไงบ้างเราต้องเติมอะไร อุ๊ยตายแล้วอร่อยแล้วใส่พริก แต่ไม่ได้สโลแกนแม่ใหญ่ จัดจ้านในย่านนี้
เอาถังมาไว้นะ
อ่ะ
ถังไว้ เวลามากินก็จะหยอดเงินไว้
เออ
หยอดเงินใส่ถังให้พ่อครัว
นี่ไงล่ะผัดไทยเราโอ้ย กระเด็นกระดอน กระดอนกระเด็น กระดอนกระเด็นกระเด็นกระดอนนะคะ
ไม่ต้องใส่น้ำปลามานะ
พี่ใส่นี้ให้แล้วฝาเขียวปกติไม่ได้ใส่ฝาเขียวนะนี่พี่ใส่ฝาเขียว พี่ว่ามันหอม
ปูปางโอ้อร่อยไหมล่ะดูดู เยอะมากเลยบ้าง
อันนี้แม่ใหญ่ไม่ค่อยได้ทำนะผัดไทยอ่ะนานๆจะทำทีนึง
ยังร้อนอยู่เลย ยังร้อนอยู่
ฝีมือก็ยังได้อยู่นะไม่ตกนะบุญบาป
พี่ปู
ตั้งแต่ปิดร้านอ่ะ
เออ ตั้งแต่ปิดร้านไม่ได้ทำไม่ค่อยได้ทำเลย
เร็วๆนั่งกิน
ไม่ได้ทำเลยล่ะไม่ใช่ไม่ค่อยได้ทำ
ยังร้อนอยู่ยังร้อนยังไม่ร้อน
อืม อร่อยจริง
เอาซอสมาสองอัน
ถ้าพี่ปางกินได้สด
ๆเออ ทำไม พี่ปางกินได้ยังไง
กินแรกของพี่
ข้างบ้านน่ะเขาก็ฝึกลูกนะ มันกินน้ำแกงหน่อไม้ก็กินเผ็ดได้ ต้องฝึกให้กินเผ็ด
เอาไปแย่งกันละ
น้องพลอยเจอน้ำมันต้มมันสด ต้มเล้งวันแลนหูลุกใส่เฮี้ยนจนเผ็ดแห้ง อยากไปเล่นดีนะ
นี่ของพี่ปูของพี่ปูพี่ปู ของพี่ปูของปานอยู่นี่ นี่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 ของนางอยู่นี่นี่ของนางอยู่นี่ นางรอ
ผัดไทยกุ้งสดค่ะ
พี่ปูนกินเลยพี่ปูนน้องป้อนน้องป้อน ปูนน้องป้อน พี่ปูนก็กินเองไม่ต้องไปป้อน ของตัวเองนู่น พี่ปูนกินก่อนเร็ว
ทำใบเสนอราคามาให้หนูเลย
อ่า ไม่กิน ทำมัน ไม่ทำแบบนี้กินก่อนเร็วกลาง
มันมีน้ำตาลตอนท้อง
พี่ปูนพี่ปูนก็กินเอง
อืม
พี่ปูนจะกินเองไม่ต้องมาป้อน
แล้วเขาจะไม่รับเบาหวานทันที
ให้นี่
งานเข้าเลย
เตงจะกิน
เอา
เฮียเป็นเบาหวาน
นี่ ของเตงนี่พี่ปูนก็กินเอง
อืม อืม อืม
เร็ว ไม่เอาท่านงอแงแม่ตีนะ บอกแล้วไง ต้องกินก่อน งอแง ทำเด็กไม่ได้ไม่อยาก
น้องปูนกินสิลูก กินก่อนเร็ว
ของเล่น
อืม
กูจะออกไปข้างนอกนะ จะตามไปคนเพื่อน ปูนปูนเข้าไปข้างในก่อนไหมเดี๋ยวไปป้อนไม่ไหวปูน ปูนไปดูพี่บาบาแล้ว พี่บาบาข้างในเร็ว
นี่แหละต่อไปหนูก็จะเป็นแบบนี้แหละ
พี่บาบาข้างในเร็ว
สองคนนะ
อืม เหนื่อยทีเดียว
เออใช่ค่ะ
เออเหมือนไอ้สาวเนี่ย
จบคือจบทีเดียว
ไอ้สาวก็เหนื่อยทีเดียวจบ
คือพอ ทำไมตอนนี้รู้สึกแบบ สบายไปแล้วยังดีที่แบบ
อืม
ยายเลี้ยงช่วยน้อยๆอ่ะ
อืมอืม
ก็เท่ากับว่าหนูได้เลี้ยงแค่4 เดือน4 เดือนกว่าน้ำเพชรไปอยู่กับยายเกือบ5 เดือน คือพอ เหนื่อยทีเดียวจบ แล้วก็โตพร้อมกันเป็นสาวพร้อมกัน
เออ ตายแล้วแป๊บเดียว ไม่ได้หมดแล้วนะคะ
ลูกฉันก็ไม่กิน มันมาก
ขนาดพี่ไม่ใส่มันนะ อ่ำจริงๆแล้วมันต้องมันกว่านี้ เส้นมันจะไม่เกาะอ่ำ อ๋อ
ถั่วเนี่ยมันมากหนูชอบใส่ถั่วเยอะๆอืม
ตัวเหรอ
อันนี้ไม่ใช่เส้นจันทร์ใช่ไหมเนี่ย
เส้นจันทร์ นี่แหละคือเส้นจันทร์
อ้าวแล้วเส้นใหญ่กว่านี้มีไหม มันเป็นเส้นใหญ่กว่านี้ไม่ใช่หรอ
เส้นนี้แหละเท่านี้แหละ หมดในพริบตาค่ะ อร่อยส่ง วันนี้แม่ใหญ่ก็ อิ่มแล้ว เหงื่อดูดิ แม่ใหญ่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้แม่ใหญ่ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ